สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChaLearn Academy นะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้ผมก็ได้โจทย์จากกัลยาณมิตรใน Facebook มาอีกแล้วนะครับ โจทย์มีอยู่ว่ามีตัวเลขอยู่ สิบจำนวนก็คือ สี่ถึงสิบสาม เนี่ย ให้เลือกเลขมา เจ็ดจำนวนนะครับ ซึ่งผมขอเรียกว่าเป็น A B C D E F G โดยที่ผลคูณของ A D E เท่ากับผลคูณของ B E F เท่ากับผลคูณของ C F G นะครับ เราจะเลือก A B C D E F G ยังไงดีนะครับผม สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือพยายามเข้าใจปัญหานะครับ เขาบอกว่ามีตัวเลขอยู่ สิบจำนวนก็คือ สี่ถึงสิบสาม นะครับ ก็คือเรามี สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ เขาบอกว่าให้เลือกมาแค่ เจ็ดจำนวนนะครับ ซึ่งก็คือ A B C D E F G นะครับ โดยที่ A D E เท่ากับ B E F เท่ากับ C F G พอถ้ามันเกิดอ่านแล้วงงๆนะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือผมพยายามวาดรูปนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ก็สิ่งที่ผมจะวาดก็คือประมาณนี้ว่าเรามีผลคูณของ สาม สาม ผลคูณนะครับ ก็คือเรามี A D E นะครับอยู่ในวงแรกแล้วก็มี B E F ซึ่งจำนวนแรกกับจำนวนที่สองเนี่ยก็คือมันซ้ำกันที่ตัว E ผมก็ใส่ E ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อันที่สองกับอันที่สามเนี่ยก็ซ้ำกันตรงที่ตัว F เพราะฉะนั้นผมก็ใส่ F ตรงนี้นะครับ เราก็จะมี A แล้วก็ D ตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น B ถูกไหมครับ เพราะเรามี B E F อันวงกลมสุดท้ายก็จะเป็น C F G ก็จะเป็น C F แล้วก็ G เป็นอย่างนี้นะครับครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาว่า A B C D E F G เนี่ยมันคืออะไร โอเคไหมครับ ต่อไปเมื่อเรารู้ว่าเขาให้เลขมาทั้งหมด สิบจำนวน แต่ว่าเราใช้จริงๆแค่ เจ็ด เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าจะต้องเลือกออก สามจำนวน ถูกไหมครับ จะเลือกจำนวนไหนออกดีครับ เรามาดูกันนะครับ คือเอ่อคือผมดูว่าอย่างนี้นะครับ ว่าสมมุติว่าเรามี A D E เท่ากับ B E F นะครับ คือถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่าจำนวนจำนวนใดจำนวนหนึ่งตรงนี้ครับ สมมุติผมเลือกเลือกมานะครับ เป็น สิบสาม ดีไหมครับ ถ้าผมเลือกตรงนี้เป็น สิบสาม ถูกไหมครับ คือรับรองได้ว่า สิบสาม อันเนี้ยเพื่อที่จะทำให้สองข้างเท่ากันนะครับ ผมจะต้องเลือก e ให้เป็น สิบสาม ถูกไหมครับ เพราะว่าข้างนี้ก็มี e ด้วย ซึ่งต้องเป็น สิบสาม ด้วย ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าตัวอื่นเป็น สิบสาม อย่างเช่น f เนี่ยเป็น สิบสาม นะครับ ข้างนี้มันไม่มี f ถูกไหมครับ แล้วไม่ไม่ไม่มีอะไรคูณกันแล้วได้ สิบสาม ถูกไหมครับ เพราะ สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย fix อยู่แล้วนะครับว่าว่าถ้าผมจะเอา สิบสาม เข้ามาเนี่ย e เนี่ยจะต้องเป็น สิบสาม แต่ถ้าว่าลองดูนะครับ เทอมที่สาม เกิดอะไรขึ้น เทอมที่สาม ก็คือ C F G เนี่ยมันไม่มี e ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะผลิตเลข สิบสาม ออกมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ที่จะเท่ากันเลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับจำนวนเฉพาะทั้งหลายนะครับเป็นเลขที่เราต้องพึงระวัง แล้วก็เอาเข้ามารวมกันไม่ค่อยได้ ถูกไหมครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบสาม เราตัดทิ้งนะครับ สิบเอ็ด ก็เหมือนกันถูกไหมครับ สิบเอ็ด ก็เป็นจำนวนที่ถ้าเกิดว่าเราเอามารวมมามาข้างหนึ่งแล้วเนี่ยอีกอีกกลุ่มหนึ่งก็จะไม่มีแน่ๆเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดเนี่ยตัดทิ้ง อย่างพวกตัวเลขอย่างเช่น สิบสองเนี่ยมันเกิดจาก สอง คูณกับ สอง คูณกับ สาม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันยังมีตัวอื่นที่สามารถคูณกันแล้วเกิด สิบสอง ได้ เพราะฉะนั้นพวกเลขที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะอยู่นะครับ แล้วเลขเจ็ดล่ะครับ เลขเจ็ดเกิดอะไรขึ้น เลขเจ็ดก็เหมือนกันถูกไหมครับ เพราะถ้าเราเลือกเจ็ดมาไว้วงหนึ่งแล้ว มันจะมีอีกวงหนึ่งแน่นอนที่ไม่มีเลขเจ็ดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเจ็ดตัดทิ้ง แล้วเลขห้าล่ะครับ ห้าเป็นจำนวนเฉพาะควรตัดทิ้งไหม ลองดูนะครับ ถ้าห้าเนี่ย ไปอยู่ในวงกลมวงหนึ่งนะครับ อีกวงหนึ่งก็ไม่มีห้า หรือเปล่า ไม่จริงนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าสิบเนี่ยคือห้าคูณสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะมีห้าในหลายๆวง เพราะฉะนั้นห้าเอาไว้ ถูกไหมครับ ตัดทิ้งแค่สามจำนวนนี้คือ เจ็ด สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสาม นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้เราเหลือแค่เลขทั้งหมด เจ็ด จำนวนนะครับ ก็คือ สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบ แล้วก็ สิบสอง นะครับผม ใน step ต่อไปเราก็จะมาหาว่า A ถึง G เนี่ยมันเป็นเลขอะไรได้บ้าง โอเคไหมครับ เรารู้มาว่าผลคูณของสามจำนวนนี้มันเท่ากัน ถูกไหมครับผม รับรองได้ว่าเลขตัวนี้มันจะต้องเป็นจำนวนเต็มแน่ๆ ผมขออนุญาตตั้งชื่อให้มันว่า x ได้ไหมครับ ต้องเป็นเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมเรียกว่า x แล้วกัน ซึ่งเรารู้แน่ๆเลยว่ามันจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ถูกไหมครับ เต็มบวกอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมทำก็คือผมเห็นอะไรบางอย่างว่าจริงๆแล้วผมขอสารภาพนะครับว่าโจทย์ข้อนี้ผมทำใช้เวลา นานเหมือนกันครับ ประมาณหกนาทีนะครับครับ แต่ว่าพอมาเฉลยอาจจะดูง่ายๆ แต่จริงๆแล้วแต่จริงๆแล้วผมก็เจอกับความยากของโจทย์ข้อนี้เหมือนกันนะครับ ครับอ พอมันเป็น x แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือผมรู้สึกว่า เอ๊ะ คือ ในเมื่อ แต่ตัวเป็น x แล้วเรารู้ว่า a ถึง g เนี่ยยังไงมันก็อยู่ในช่วงของเลขตรงนี้แน่นอน ถูกไหมครับ สี่ถึงสิบสาม ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือผมสมมุติเลยครับ บอกว่าถ้าอย่างนั้นเอางี้ดีไหมเราเอา A D E เนี่ยมาคูณกับ B E F แล้วก็มาคูณกับ C F G นะครับ ซึ่งรับรองได้ว่ามันต้องเป็น x คูณกันสามครั้งถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครรู้จักยกกำลังก็จะรู้ว่ามันเรียกว่า x ยกกำลังสามก็คือมี x คูณกันสามตัวนั่นเอง เป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ง่ายๆนะครับที่นักคณิตศาสตร์ใช้กันเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเขียนยืดยาวนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ ที่ผมทำอย่างนี้เพราะผมรู้ว่ามันจะเกิดความสวยงามขึ้นนะครับ ว่ามันจะต้องมี a คูณกันถึง g แล้วก็จะมีตัวซ้ำนะครับ อย่างเช่นว่าเราจะรู้ว่าเราจะมี e เนี่ยซ้ำกันสองตัวตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็มี f ซ้ำกันอย่างนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตดึง ตัวที่ซ้ำออกมาข้างนอกดีไหมครับ เป็น e ตรงนี้ แล้วก็เอา f ออกมาตัวหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีเพื่อความตื่นเต้นนิดนึงครับ ก็จะเป็น a คูณกับ b c d e f g ถูกไหมครับ ซึ่งก็คือเนี่ยนะครับไอ้ x กำลังสามเนี่ยนะครับ ก็ซึ่งผมเขียนผมเขียนว่า x คูณกันสามตัวอย่างนี้ ถูกไหมครับ คราวนี้เรารู้แน่ๆเลยว่า a b c d e f g เนี่ยมันก็คืออะไรครับ มันก็คือเลขตรงนี้ครับ ยกมาเลยถูกไหมครับ ผมขออนุญาตเขียนนะครับ ก็คือมันก็คือสี่นะครับห้า หก แปด เก้า สิบ สิบสอง ถูกไหมครับ แน่นอนนะครับ เลขในวงเล็บเนี่ยมันคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ e กับ f ก็ยกลงมาเหมือนเดิมอย่างนี้แหละครับ ซึ่งมันก็คือ x กำลังสามนะครับผม คราวนี้ ผมก็คิดว่า อืม ถ้าอะไรก็ตามที่มันเขียนให้อยู่ในรูปของ x กำลังสามได้เนี่ย คือนั่นหมายถึงว่ามันก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรก็ไม่รู้สามวงเล็บมาคูณกัน ถูกไหมครับ ซึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันต้องเท่ากันนะครับ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็จะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ผมรู้อย่างนั้นปุ๊บ สิ่งที่ผมทำก็คือว่า ผมก็เลยเล่นง่ายเลยครับ ผมพยายามจะหาว่า e กับ f เนี่ยคืออะไร โดยการทำอย่างนี้นะครับ โดยการบอกว่า เออ เอางี้ไหมเรามาเขียนไอ้เลขพวกนี้ให้อยู่ในรูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้แบ่งเป็นสามวงเล็บง่ายๆ ดีไหมครับ เพราะฉะนั้นสี่เนี่ยมันก็คือสองคูณกันสองตัวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ที่มันเป็นสองผมขออนุญาตเขียนอย่างนี้ให้นะครับนะครับ แล้วก็ห้าก็คือห้านะครับ ผมขออนุญาตยกมาตรงนี้นะครับ มีห้า หกก็คือสองคูณสามผมขออนุญาตเอาสองมาไว้ตรงนี้ เอาสามมาไว้ตรงนี้แล้วกันแปดก็คือสองคูณกันสามตัวถูกไหมครับ ก็เอามาไว้ตรงนี้คูณกันสามตัวนะครับเก้าคือสามคูณกันสองตัว ขออนุญาตไว้ตรงนี้นะครับสิบคือห้าคูณสองเพราะฉะนั้นมีสองอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีห้าตรงนี้นะครับผม แล้วเอ่อสิบสองก็มีเอ่อสี่คูณสามก็คือมีสอง สองตัวถูกไหมครับ แล้วก็มีสาม หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าเลขจำนวนนี้ถ้าเกิดจะให้เขียนเท่ๆหน่อยก็คือเขียนเป็นว่ามีสองอยู่เก้าตัว ก็คือเป็นสองก็มีเก้าข้างบนเรียกว่าสองยกกำลังเก้านะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักเลขยกกำลังนะครับผมคูณกับสามคูณกันสี่ตัวก็คือสามยกกำลังสี่คูณกับห้ายกกำลังสองนั่นเอง นี่คือสิ่งที่อยู่ในวงเล็บนี้เห็นไหมครับ ef ก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งก็มันก็เท่ากับ x กำลังสามนี่แหละครับ คราวนี้อย่างที่ผมบอกไว้ว่าเราจะพยายามแบ่งเลขตรงนี้ออกเป็นสามกองถูกไหมครับ ซึ่งก็คือผลคูณสามตัวนั่นแหละ ซึ่งมันเท่าๆกันนะครับ ถูกไหมครับ เราจะแบ่ง คราวนี้เราดูนะครับว่าเรามีสองอยู่เก้าตัว เราจะแบ่งเป็นสามกองได้ยังไงครับ ก็ไม่เห็นยากเลยถูกไหมครับ เราก็แบ่งเป็นกองละสามตัวสิ ถูกไหมหนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาสอง สามตัวไว้วงเล็บนี้ อีกสามตัวไว้วงเล็บนี้ อีกสามตัวไว้วงเล็บนี้ ผมขออนุญาตเขียนเท่ๆได้ไหมครับ เป็นสองมีกันสามตัวสองมีกันสามตัวสองมีกันสามตัวอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมครับ คราวนี้เรามาดู ห้า บ้าง ห้า มันมีแค่ สอง ตัวแต่เราต้องแบ่งเป็น สาม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำคืออะไรครับ ก็คือผมจะต้องมีสิทธิ์ที่จะเลือก ห้า เข้ามาเพิ่มเพื่อที่ให้มันแบ่งเป็น สาม กองพอดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเลือก E หรือ F ก็ได้ให้มันเป็น ห้า ตัวหนึ่งดีไหมครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเลือกนะครับ ให้เป็น ห้า แล้วกัน ให้ E เป็น ห้า แล้วกันง่ายดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมี ห้า อีก หนึ่ง ตัว ห้า อีก สอง ตัวกลายเป็น ห้า สาม ตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็สามารถมี ห้า ตรงนี้ได้เห็นไหมครับ คราวนี้เรามาดู สาม กันบ้างครับ สาม มี สี่ ตัวเราไม่สามารถแบ่งเป็น สาม กองได้ ถามว่าเราลบเราลดจำนวน สาม ได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมครับ โจทย์เขาให้มาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือการที่จะแบ่งเป็น สาม กองได้คืออ๋อจะต้องมี สาม ทั้งหมด หก ตัวดีไหมครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเลือก F เนี่ยมาเป็น สาม สอง ตัวดีไหมครับ เพราะฉะนั้นผมขอเลือกเป็นเท่าไหร่เอ่ย สาม คูณกัน สอง ตัวใช่ไหมครับ ก็คือ เก้า นั่นเองนะครับ พอมี สาม สอง ตัวกับ สาม อีก สี่ ตัวกลายเป็น สาม หก ตัว เพราะฉะนั้นผมก็จะมี สาม ตรงนี้ สอง ตัวถูกไหมครับ แล้วก็ สาม ตรงนี้ สอง ตัว เห็นไหมครับ เรามี สาม ทั้งหมด หก ตัวถูกไหมครับ ก็ตรงกับอันเดิม ซึ่งก็เท่ากับ x กำลัง สาม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมรู้รู้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ว่ารับรองได้เลยว่า A A D E อะไรเนี่ย A D E B E F C F G เนี่ย จริงๆแล้วมันก็คืออะไรครับ มันก็คือ สองกำลังสามคูณด้วยสามกำลังสองคูณด้วยห้านั่นเอง เห็นไหมครับ เรารู้แล้วถูกไหมครับ ว่าแต่ละแต่ละเทอมในนี้มันก็คือในแต่ละวงเล็บในนี้ก็คือ สอง สาม ตัวคูณกับ สาม สอง ตัวคูณกับ ห้า นั่นเองนะครับผม สิ่งที่ทำต่อไปก็คือ เราก็เอามาแทนในนี้สิ ถูกไหมครับ ตอนนี้เรารู้แล้วถูกไหมครับว่า e อ่ะคือ ห้า แล้วก็ f คือ เก้า จากตรงนี้ถูกไหมครับ ผมขออนุญาตเขียนลงไปเลยนะครับ ว่า e ก็คือ ห้า f ก็คือ เก้า นั่นเอง โอเคไหมครับ ครับ เรามาดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเหลือ b อยู่ตัวเดียวถูกไหมครับ ว่า b เป็นอะไร เรามาดูซิ ห้า โดนใช้ไปแล้วถูกไหมครับ โดนใช้ไปแล้วตรงนี้ แล้วก็สามกำลังสองคือ เก้า โดนใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นที่เหลือเพื่อที่ทำให้ผลคูณของในวงกลมนี้เท่ากับตรงนี้ก็คือมันต้องเป็น สอง ยกกำลังสามก็คือ แปด นั่นเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น b ก็คือ แปด นั่นเองนะครับ ครับ ต่อไปเรามาดูวงเล็บอันไหนก่อนดีให้เลือกอันนี้ละกันอันสุดท้ายก่อนละกันนะครับ มี C F G C F G เรามี เก้า เก้า เอาไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็เหลือ C กับ G ถูกไหมครับ C กับ G ก็ต้องเป็นอะไรครับ เมื่อ เก้า ใช้ไปแล้วก็เหลือ แปด กับ ห้า ถูกไหมครับ เฮ้ยแต่ ห้า โดนใช้ไปแล้วนี่นา ถูกปะห้าโดนใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องไม่ใช่ ห้า ถูกไหมครับ เรามี สอง อยู่ สาม ตัวถูกไหม อย่างนี้ แล้วก็มี ห้า อีก หนึ่ง ตัวถูกไหม อย่างนี้นะครับ แต่ ห้า โดนใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงได้คือเราก็กรุ๊ปใหม่ให้เป็น สอง กับ ห้า คูณกัน สอง กับ สอง คูณกัน ก็เป็น สี่ กับ สิบ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น C กับ G เนี่ยเป็น สี่ กับ สิบ นะครับ หรือ สิบ กับ สี่ ก็ได้แล้วแต่ตามสบายนะครับผม ครับ สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วตอบได้เลยถูกไหมครับ เพราะว่ามันไปหมดแล้วนี่ครับ สี่ ห้า ไปแล้วก็เหลือหกนะครับ แล้วก็ เจ็ด ก็ไปแล้วไม่เอาถูกไหมครับ ก็เหลือ แปด เก้า ไปแล้ว สิบ ไปแล้ว สิบเอ็ด ไปแล้วก็เหลือ สิบสอง จบข่าวครับ ก็คือ ห้า หก สิบสอง อะไรเงี้ยครับ จบแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ